สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกท่าน วันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาศาสนาและหน้าที่พลเมือง รหัสวิชาสค21002 เรื่องหน้าที่พลเมือง สอนโดยครูชวัลนุช บุญลาด ครูสรช กศน.ตำบลหนองกรุงศรี พลเมืองดี พลเมืองมีองค์ประกอบที่สำคัญของสังคม ทุกสังคมย่อมต้องการพลเมืองที่มีคุณภาพ ซึ่งหมายถึงการมีร่างกายแข็งแรง มีจิตใจดี คิดเป็น ทำเป็น แก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาความเจริญก้าวหน้า ความมั่นคงให้กับประเทศชาติ นอกจากนี้การเป็นพลเมืองดีนั้นย่อมต้องปฏิบัติตามบรรทัดฐานและขนบธรรมเนียมประเพณีของสังคม มีคุณธรรมเป็นแนวปฏิบัติในการดำเนินชีวิต เพื่อการพัฒนาสังคมให้ยั่งยืนสืบไป ความสำคัญของพลเมืองดีด้านสังคม พลเมืองที่ดีช่วยให้สังคมมีความสงบเรียบร้อย สังคมมีการพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว มีการแก้ไขปัญหาต่างๆโดยใช้หลักเหตุผล ช่วยลดความขัดแย้งและการใช้ความรุนแรงในสังคม ด้านเศรษฐกิจ พลเมืองที่ดีจะประกอบสัมมาอาชีพสุจริต ดำเนินชีวิตประจำวันอยู่บนพื้นฐานของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีความประหยัดอดออม ไม่ใช้จ่ายเกินตัว และไม่ก่อหนี้ มีความร่วมมือจากทุกฝ่ายเพื่อสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจทั้งระดับครอบครัวชุมชนและประเทศ ด้านการเมืองการปกครอง พลเมืองดีย่อมเคารพกฎหมาย ปฏิบัติตนตามวิธีประชาธิปไตย คุณลักษณะของพลเมืองดี 1. เคารพกฎหมาย 2. เคารพสิทธิและเสรีภาพของตนเองและผู้อื่น 3. มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ทั้งในครอบครัวชุมชน ประเทศชาติและสังคมโลก 4. มีเหตุผลใจกว้างและรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น 5. มีคุณธรรมและจริยธรรมในการดำเนินชีวิตประจำวัน 6. มีจิตสาธารณะคำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวม 7. มีส่วนร่วมในกระบวนการเมืองการปกครอง ค่ะสำหรับในรายวิชาศาสนาและหน้าที่พลเมืองในหัวข้อหน้าที่พลเมือง ก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในรายวิชาต่อไป สวัสดีค่ะ